สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้มาถึงวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง nouns นะคะในหัวข้อ countable and uncountable noun ก็คือนามที่นับได้และนามที่นับไม่ได้นั่นเองค่ะ นามที่นับได้เนี่ยก็จะก็จะนับได้นะคะเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวนะคะ เช่นนะคะ a, a bat, two box, two boys นะคะ three boxes และ four boats นะคะ ส่วน uncountable noun เป็น noun ที่นับไม่ได้นะคะ ไม่สามารถมาเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวได้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอ่าเป็นมวลสารแล้วก็ของเหลวหรือผงซะมากกว่านะคะ หรือบางทีก็จะเป็นอักขระนามนะคะ เช่นความรู้สึกการกระทำนะคะ เช่น gold gold waters love honesty happiness นี่ก็เป็นตัวอย่างของ uncountable noun นะคะคือเป็นความรู้สึกอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็จะมีแบบพวกเป็น water อย่างนี้ก็เป็นแบบ uncountable noun เหมือนกันค่ะ เอาอย่างนี้กันบ้างค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.